ตอนนี้เราอยู่กันใน Warframe นะครับ กลับมาที่อาวุธกันนะครับ เป็นอาวุธรองนะครับ จะเรียกว่าปืนพกก็ถือว่าใช่นะครับ ถึงแม้ว่ามันจะยิงแล้วออกทีละ3นัดก็ตามนะนั่นก็คือ อ่านว่าอะไร Vaykor Marelok เหรอ ถ้าผมอ่านชื่อไม่ผิดนะครับ มีคนขอมาสักพักหนึ่งแล้ว เพราะว่าอาจจะเห็นว่าผมใช้บ่อยในคลิปนะครับ เป็นหนึ่งใน อาวุธรองที่ผมใช้เป็นหลักนะครับ ความสามารถ ยอดเยี่ยมมากๆนะครับมาดูกันนะครับ เราก็ต้องบอกก่อนว่า นี่เป็นคลิปแรกนะครับ หลังจากที่ผมหายป่วยนะครับ ที่ผมอัดไประหว่างที่ผมอยู่ในเกมนะครับ ซึ่ง อาจจะมีการไอบ้างอะไรบ้างก็ไม่ต้องตกใจ แล้วก็อาจจะมีเสียงแปลกๆแทรกเข้ามา ซึ่งนั่นคือลูกอมนั่นเองนะครับ ผมยังต้องกินลูกอมอยู่เพื่อให้ พูดแล้วไอน้อยที่สุดนะ โอเค มาดูข้อดีของปืนกันก่อนนะครับ ข้อดีของปืนกระบอกนี้ครับ มีอยู่ ผมคิดว่าเท่าไหร่ 2 อย่างมั้ง อย่างแรกนะครับก็คือ มันมีค่า status ที่สูงนะครับ ค่า status สูงแปลว่าอะไร แปลว่าโอกาสที่เราโจมตีศัตรูแล้วจะติด สถานะแปลกๆนะครับ สถานะที่อยู่ในอาวุธเนี่ย ใน damage ที่เรายิงออกไปเนี่ย มีเยอะนะครับ อันนี้คือเรื่องที่1 ซึ่งเราจะเน้นตรงนี้กันก่อนนะครับมาดู mod กันนะครับ อย่างแรกเลยก็คือ Hornet Strike ครับ Hornet Strike เป็นอะไรที่ขาดไม่ได้นะครับ ต้องขอโทษด้วยถ้าหากว่าใครที่รอคลิปนี้นานมาก เพราะว่าผมอัพ Hornet Strike ยังไม่เสร็จในตอนนั้นนะครับ ซึ่งมันเป็น mod ที่มี rank สูงนะครับ ต้องใช้ Fusion Core และเงินเยอะมากในการอัพมันนะครับ ก็เลยนานนะ Hornet Strike ครับ เพิ่ม damage ให้ 220% นะครับ จำเป็นสำหรับปืนพก ทุก เขาเรียกอะไรอ่ะ ปืนพกทุกอันที่เราอยากจะให้มันออกมาแรงครับ ก็ควรจะต้องมีอันนี้เอาไว้นะ ต่อมา mod อันนี้นะครับ จะบวก fire rate 60% นะครับ ก็คือเพิ่มความเร็วในการยิงนะครับ แล้วก็ multi-shot อีก 60% ก็คือมีโอกาสที่ยิง1ครั้ง แต่ว่าจะออกมาถึง2ครั้งนะครับ ต่อมาครับ เพิ่ม multi-shot อีก 120% นะครับ เหมือนเดิมครับ ก็คือยิงแล้วมีโอกาสออกหลายนัดนะครับ เพิ่ม damage กันไปแบบง่ายๆนั่นแหละ ต่อมา mod อันนี้ครับจะเพิ่ม heat damage นะครับ ก็คือ damage ไฟนั่นเองนะ 60% แล้วก็เพิ่มโอกาสติดสถานะอีก 60% ด้วยนะครับ ต่อมา อันนี้เพิ่ม damage ที่เป็นพิษนะครับ แล้วก็โอกาสติดสถานะ อีก 60% อันนี้บวก damage ไฟอย่างเดียวนะครับ 90% นะ อันนี้ เพิ่ม damage น้ำแข็งนะครับ 60% แล้วก็ มีโอกาสติดสถานะเพิ่มขึ้นอีก 60% นะครับ สุดท้ายครับก็คือเพิ่ม damage น้ำแข็งนะครับ จะเห็นว่า คือเกมนี้มันมีอยู่4ธาตุใช่ไหมถ้าพูดถึงพวกไฟน้ำแข็งอะไรพวกนี้นะครับ ซึ่งทั้ง4อันที่ผมใส่มาเป็นหลักนะครับ คือบวกสถานะหมดเลย ซึ่งนั่นทำให้ ทุกครั้งที่ผมยิงออกไป damage โดนศัตรูถ้ามันตายก็ตายเลย แต่ถ้ามัน ไม่ตายนะครับติดสถานะแน่นอนนะครับ เพราะว่าพอรวมกันหมดนี่แล้วเนี่ยสถานะโอกาสติดถึง 100% นะสำหรับปืนกระบอกนี้ แล้วก็ข้อดีที่ 2 ที่เราค้างเอาไว้นะครับ นั่นก็คือมันเป็นอาวุธของ Syndicate นั่นเอง ซึ่งเป็นของฝั่ง Steel Meridian นะครับ ทุกครั้งที่ เกจของอาวุธนะครับมันเต็ม ซึ่งจะมีเฉพาะ อาวุธของ Syndicate เท่านั้นนะครับ ทุกครั้งที่เกจของมันเต็มนะครับ ก็ทำ damage ไปนะครับ หรือไม่ก็เพื่อนเราทำ damage ก็ขึ้นเช่นกันนะครับ พอมันเต็มปุ๊บ เราจะได้เลือดกลับคืนมานะครับ 25% มั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะ 25% ของ max เลือดที่เรามีนะครับ รวมถึงบวก armor ด้วย อีก 50% มั้ง ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ลองเช็คดูอีกทีหนึ่ง อันนี้ผมไม่ได้ดูมา ก่อนที่จะมาทำแต่ว่ามันบวก 2 อย่างนี้แหละนะครับ เลือดเนี่ยเพิ่มขึ้นมาเลยนะครับ แต่ว่าarmor เนี่ยเพิ่มแค่ 30 วินะครับ เป็นช่วงระยะเวลาสั้นๆ แต่ว่าคุ้มแน่นอนนะครับ อ่ะจบสำหรับ คลิปนี้สำหรับอาวุธชิ้นนี้นะครับ โอเค แต่ว่าผมไม่ได้บอกว่าทุกคนจะต้องทำตามนี้นะครับ ทุกคนสามารถเลือกวิธีของตัวเองได้นะครับ แต่ผมคิดว่าการที่เน้นข้อดีของมันในเรื่องของ status ให้ขึ้นมาสูง ที่สุดเท่าที่ทำได้ ก็ทำให้ปืนกระบอกนี้แรงมากอยู่แล้วนะครับ โดยที่ ไม่ต้องใช้อัตรา critical เพราะว่าจริงๆแล้วอัตรา critical 20%ถือว่าไม่ขี้เหร่เลยนะครับ แต่ว่า เราก็ต้องเลือกทางใดทางหนึ่งนะครับ ลองเลือกดูแล้วกัน เอาตามที่ชอบเนาะ แล้วก็สำหรับใครก็ตามที่รอดูWarframe ตัวอื่นอยู่นะครับ เช่น Rhino นะครับ ถึงแม้ว่าจะเห็นผมเล่นในคลิปก็ตามนะครับ แต่ว่ายังห่างไกลจากคำว่าทำเสร็จนะครับAsh Prime นะครับ ผมเพิ่งจะ Max Level 30 รอบแรกยังไม่ได้ Forma เลย เพราะงั้นอีกนานแน่นอน Loki Prime เช่นกันนะครับ แล้วก็ มันจะมี mod หลายตัวนะครับที่จะต้อง อัพให้สุด สำหรับ คือมันก็จะเหมือนกับHonest Strike ของปืนอันนี้แหละ ก็คือเป็น mod ที่ต้องมี rank สูงใช่ไหมแล้วก็ยังไม่ได้อัพ สักเท่าไหร่เลยนะครับ ก็อาจจะต้องรอนานกันนิดนึง แต่ว่าทำอยู่ครับทำอยู่ก็รอกันหน่อยแล้วกัน ก็ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็คงเหมือนทุกคลิปหลักก็ฝากสปอนเซอร์นะครับสำหรับร้านเกม Steam Store นะครับ อย่าลืมรับไปกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้เขาแล้วก็ให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าคือถึงแม้ผมจะบอกว่า ยังมี mod อีกหลายตัวที่ผมจะต้อง max มันให้ได้นะครับ ก็คือจะต้อง อัด Fusion Core เข้าไปอ่ะจนกว่ามันจะเต็มนะครับ ซึ่งใช้เวลานานมากก็ตามนะครับ แต่ก็ยังสามารถคอมเมนต์ทิ้งเอาไว้ได้ว่าอยากจะดูอะไรต่อนะครับ ซึ่งถ้าอะไรที่ผมสามารถทำให้ได้ก่อน ผมก็จะทำให้นั่นแหละเนาะโอเค แล้วเดี๋ยวไว้เรากลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ